ใส่ลอบดักปลาอยู่บึง เอาใบไม้มาโปะโปะโปะไว้ ให้ปลามันเข้า ใบเผามาใส่ไว้นำ ลอบดักปลา ใส่อาทิตย์หนึ่งมาเบิ่งเทื่อหนึ่งกันวะ อาทิตย์หนึ่งมาเบิ่งเทื่อหนึ่งหามันเข้าหาได้กินปลา ปลาบึง ปลายังกับเห็นติดตัวใหญ่ๆนะ
เนี่ย
ปลายังกับตัวใหญ่นะฮะมันเข้านะ ปลาอีสบสิ
อืม
หาปลาอีสบเข้าแม่ละ แม่บักใหญ่เลยประมาณยี่สิบโลได้ โบ แล้วโบเอ้ย บ่แดดแต่คือร้อนแต่มื้อนี้เนาะ ร้อนบ่ บรรยากาศอยู่บึง ตอน บ่าย
ข้าวข้าวอย่างนี้
มีใต้น้ำพุ่นติ
ไม่นึ่งเลย ไม่เห็นเลย
เอาผู้ใดจะไปใส่ เป็น
เนี่ยไหม
เป็นไปบ่ได้ดอกสิเสียผู้ใดสิมางมเอาอยู่ในน้ำปะน่ะ เดี๋ยวแต่กลางมันน่ะเออไปเฮ็ดไปเป็นห่มๆไว้
หอยสลีไม่เห็นไข่นะ
หอยเชอรี่ไข่เรานะตั้งหลักไว้ บ่แดดแต่ก็ร้อนมื้อนี้ หน้าเพิ่นก็ใส่ไว้กันเบิ่งหน้าเพิ่นใส่ไว้ เพิ่นได้เทื่อละสี่ห้าโล หม้องน้ำไหลลงท่อน้ำ ฝนตกให้เพิ่นได้ขายซุมื้อ มันละสี่ห้าโล เขาเอิ้นว่าอีโง่ดักปลานะ มันมันอีโง่มันฉลาดเด้มันจับปลาอะไรเนาะ มีหอนหอยเชอรี่ก็ไปเต็มเลยว่ะนะ เดี๋ยวเอิ้นหอย หอยเชอรี่หลายกันนะค่ะ เบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้า